ดีจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Matza KL วันนี้ยายจะมาทำที่ เอนหลัง ที่นอน บางทีนั่งนานๆนั้นปวดหลัง หลังไม่ค่อยดี มันไม่มีอะไรดีแล้วแก่แล้ว มาทำ ที่ออกกำลังกาย เมื่อวานมีคนแก่มานั่งกับยายสองคน ยายไม่มีที่นั่งให้เขา วันนี้ก็เลย ทำอันนี้ไว้เผื่อแกมานั่ง แกมาเอนหลัง แกมาออกกำลังกายแล้วเหมือนเมื่อวานเนี่ย แกจะได้มา เมื่อเช้าแกก็มา เผื่อแกได้มา เพราะแกมานั่งกับเราไม่ได้ไง ยายชอบอยู่กับดิน อยู่กับพื้น ยายอยู่กับบ้านมาเยอะแล้ว เนี่ย ค้อนเนี่ยเคยสร้างบ้านมาแล้วนะ สร้างบ้านทำตะปู เอ้ย ทำสะพาน แม่ยายอะ ต้องดูแลลูกและสะพาน ไม่ว่าซ่อมอะไรแม่กับยาย แม่เขาซื้อค้อนมา แม่ยายทำสะพานเองอะ สะพานข้ามเพื่อให้คนข้ามมา ซื้อของที่บ้านเราได้ บ้านยายขายของเมื่อก่อน พ่อเป็นครูแม่เป็นแม่ค้า เป็นแม่ค้าที่ไม่ได้ค้ากำไรเกินควรเลย เน้นพอกับยายเน้นให้คนอิ่มกินอิ่มไม่มีตังค์ก็ไม่เป็นไรขอให้ได้กินขอให้เขาได้กิน เงินไม่สำคัญเท่ากับจิตวิญญาณของความเป็นคน เรียบร้อย เรียบร้อยตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่า นั่นไม่ดีแล้วก็ทิ่มตูดแหกเชีย โอเคไหมคะไหมคะ <laughs> เรียบร้อย 3 นาที ที่นอน จ้า เรียบร้อย ค้อน ตะปู จ้า